สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP งวดวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก แปดสี่ แปดสี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หกแปดสี่ หกแปดสี่ รางวัลเลขห้าตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สาม รางวัลเลขห้าตัวบน เลขที่ออก สองสี่หกแปดสี่ สองสี่หกแปดสี่ นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP งวดวันพุธที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ ขอทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้นะครับ กลับมาติดตามรับชมกันได้สำหรับมื้อนี้คืนนี้โชคดีมีชัย สวัสดีครับ